แชร์ ของวิวได้จากเหรียญแล้ววะเพราะแม่นมันตกเหรอเหรียญมันเคยตก อยู่ซื่อมันก็หายไปเอง
เข้าไปแชร์ก่อน
ต้องแชร์ต้องแชร์ทั้งเฟซ
นะ เหรียญมันก็ตกเองได้
มันบ่ได้ตก เหรียญมันก็ส่ำเก่าแหละแต่ว่า คือความหมายมันกำหนดแค่28มื้อนี่
มื้อวานมันได้45เหรียญ มื้อนี้40เหรียญ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี3ท่าน7ท่านแล้วตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ พี่น้อง
10คนแล้ว
มาคุยกันค่ะทักเข้ามาคุยกันค่ะ
เข้าไปเบิ่งก่อน
แช่ฉันเนี่ยแช่เนี่ย
ช่อง YouTube คนจะมาสิเบิ่งหลายๆ
แช่ออกหน้าเฟซเนี่ย12ท่าน14ท่านตอนนี้อู้สวัสดีค่ะสวัสดีสุขทุกคนค่ะพี่น้อง ว่ายังไงคะ ว่าท่านได้ขึ้นอยู่แชทสด
เชียร์
อ่ะส่วนใดไปอยู่นำติบิวตี้พัน
โอ้
เฮลไปอย่างอะเฮล
โอ้ยเรามีคลื่นมันเป็น 3G
พานางเอกเมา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 ไปใจ
เมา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 
ใครอ่ะ เขารู้จักด้วย
ซันนี่กดดูเองวะนะมีผู้ว่าซันนี่กดดูเอง เฮ้ มีภูกันทลากรไม่ใช้นานแล้วนะเฟซเนี้ย
อีหยังเฟซจังได YouTube แหม
ช่อง YouTube เนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
ซันนี่กดดูเอง
พี่แมมมอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดี
FC เพลำเพลินได้เลย อืม ทำไมเราติดตามเหมียวลักขณาเนี่ยเราคือเบิ่งแหละ
จังบ่ะ
แชร์ไปเฟซเฮ็ดจังไดคือบ่
สวัสดีครับ
สวัสดี
มี
กด
ค่ะคุณภูม
นี่ขีดิ ต้องขีดนะ
แท็บเล็ตแท็บเล็ตอ๋อหนูดูในแท็บเล็ตเหรอคะสวัสดีครับเจ้าอ้วน ซันนี่ซันนี่จะเห็นจังสันนักอ่านนั่นนี่ก็ได้นะนั่นนี่ก็ได้
บ่ได้ลำดอก ว่ามันขึ้น
ฝนตกพี่น้องฝนตกค่ะวันนี้ก็เลยขึ้นมาหลีอยู่ทั้งรถ ที่จริงลงพัดแต่มาหอนงานเราขนของลงรถไปสิไปจัดของจะฝนบึม บาทเดียว
ไปนำอีบิวมา
โอ้ยแต่วิวบ่มามันกระตกอยู่ดอก
ติดตามเมียว ติดตาม เมียวก้อนบิวตี้อีกเด้อวะนะ
เออจังมาเราต้องเป็น FC เหมียวแล้วเพราะว่าเรามาเบิ่งในช่อง พี่แมมมอส
แม่มอสนาโน สวัสดีค่ะทักทายกันเข้ามาได้ค่ะทุกคนหอดงานแล้วฝนตกฝนตกมันบ่แห้งดอกแต่แห้งเติบอยู่แต่ว่ามันแบบ
อ่ะสรุปแห้งบ่แห้ง
มันเป็นตกเรื่อยๆแหมมันเป็นแบบว่า
ตกงามงาม
ตกงามอ่ะเป็นเหมือนตกสดมือขึ้นนี่ก็เป็นเรื่องที่แบบตกสดแจ้ง
มันขึ้นจังซี่ล่ะ
ตกทั้งค
ตกสดแจ้งเพราะ
มัน
ืน
ว่า
ขึ้น
ถ้ามันตกแล้วเศร้านี่มันสิบึ้มเที่ยเดียวแล้วมันสิอันนี้อันนี้มันเป็นแบบตกงามไหม คันว่างามกับบ่มีร่มนะเนาะความหมายตกบ่มีร่มแล้วก็ตกแบบตกซื่อๆ
แชร์แล้ว
สวัสดีค่ะ
มันมีคนเข้ามาเบิ่ง
ถ้านี่กับฝนตกคือกันอ๋อจ้าจ้าจ้าเบิ่ง
มันสิสาด
เบิ่งเบิ่งอ้วนนอนเบิ่งเขาในวิดีโอ
เบิ่งวันเฮ็ดนะ เรื่องแม่เจะของบอกว่ามันยิ้มว่าจัน
แล้ววันนี้วะ
ไม่คิดฮอดนะ
สนี เอาหยอกลูกพันไหลเดี๋ยวเลย
ลูกกระเบื้องพี่น้อง
สนีสนีเบื้องไหลสดอยู่สนี สนี ถ้ามันตกแล้วเศร้านี่มัน โอ้ยฝนตกค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมวันนี้คันไม่ได้เล่นวันนี้อาจจะได้เล่นมืออื่นยังมือเว้นเนาะ
มื้ออื่นเช้า
สนี ฝนตกมังได้นี่ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
บ่ค่อยเปิด
บ่ได้ไล่จักเทื่อเด้อ
แต่ว่าเขาได้ไล่มันเลยบ่ขึ้นแจ้งเตือนของเขา สวัสดี24ท่านตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าบ่ค่อยได้ไล่บ่ได้ลงมาคลิป
ว่าได้ลงคลิปได้ล่ะ
พี่บ่ได้ลงคลิปมาเนี่ยหามื้อละ
วันนี้ไปหาพี่บิวมาจากร้อยเอ็ด
ฝนก็เลยตก
ฝนเลยตก
บ่เกี่ยว25ท่านแล้วโอ้ยเขาก็สิเข้ามาแล้วของก็4นาทีนึง
นัวเข้ามาเข้ามาค่ะ
นี่เป็นไปได้
ทางนั้นบ่มีแม่แรงคือพ่อเราพ่อบ่นอนะ
เพราะพ่อไผเป็นแม่เลย
ก็อีบิวได้ละแม่แรงพ่อเราพ่อ
บ่เกี่ยว
เอามานั่งมันก็ตกซะนะ
หาว่า
โอ้ย ลมมาแล้วลมมาแล้ว
โอ้ยเช้าเนี่ยอุตส่าห์มาฟังลำ
พี่บิวมาฟังลำทั้งทีถ้าสมมุติว่า 4 ทุ่มบ่เศร้านี่
มวน เออ
อาจจะได้ยกเลิกนะ
อาจจะได้เล่นยามเว็น
ต้องรอดูสถานการณ์นะคะ
เพราะมื้ออื่นมันมีอั่นเขาจะจุดบั้งไฟเขาเจ้าอาจสิเล่นใส่บั้งไฟก็ได้
อาจจะเล่นใช่ว่าเลิกก่อนเที่ยงเลิก5 โมงไปจังสี่เนาะ สวัสดี29ท่านค่ะหลายอยู่เขาไม่ได้เรื่อยอยู่พี่น้องคันเดียวนั่นเลยโดนไล่เนี่ยมีเก็บคนหนึ่งด้วยนี่
เด้อบาป
30กว่า
เด้อบาป
จอดยุ่งคางจอดรถอยู่ทั้งคางค่ะตอนนี้เวลนฤดล
บ่มีคอมเมนต์เนาะจักสิเว้าหยังนำพี่น้อง
เมนมากค่ะพี่น้องเม้นมาได้นะคะเมนกับมาคุณเพื่อนตั้งแต่30คนแล้วแชร์ไปหนาเฟซไหม
แชร์แล้ว
30คนตอนนี้ค่ะมาเลยมาเลย
อัดคลิปอีกแล้ว
ผู้ใด
เตรียมไลฟ์สด
เตรียมกันเลย
นั่นนะคะก็
อยากบอกใครมาตะไคร้กับ
อยู่บนข้างล่างเวที
มี
ผู้ใครไลฟ์สด
33ท่านตอนนี้พี่น้องทักทายกันเข้ามาค่ะพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคน
โอ้ยลมแห้งให้
ลม
ซื้อเลขจากวัดก่อน
ตอนนี้แรงแล้วแรงมาก มีแนวทางบ่ค่ะหลอกงวดนี้ค่ะ
แค่เขาบ้านมันมีบ่
เขา ว่าเขาจะได้เขาส่งลิงก์มาให้ ผู้ใหญ่บ้านมังมีส่งแนวทางไป
บักหลายเลย
บิวตี้มาส่วนนั่งแหล่มานำพะนะ
ไม่ได้ชวนเลย
นั่งแหล่แม่นผู้ใด อุ๊ยเต็นท์เราพังพ่อลองไปดู
อามีม
อุ้ยเต้นพัง
อ้าว
ขาหัก
มีลังฝาลังฝาลังเอามาจากไหน
แล้วบัดนี้ล่างมันมีร่างแตก
ลังแตกดิ
ไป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 
พร้อม
เอาอันนั้นมาเอาอันเอาหอมไม้ดูบิวบิวจุลตีนนั่น
ไปไป โฮมโฮมมีทั้ง ยุตีนเธอนั่นยุตีน
เพราะมาสวนเถอะกูแล้วสิเปียกมาสุดเดียวนึง
โอ้ยลังตกลังตก
เอามืออื่นเจ้าใส่หยัง
ฝาหำ
พามใหญ่
โอ้ยอะไรวะอิหยังวะ
ฉันทักซื้อเลขสิตอบฉันบอ
โอ้ยอย่ามาทักยามนี่ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้อง
เอาบ้านมั่งมี
บ้านมังมี ตั้งนี่ก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูอ่านแชทสดนะก่อนนะคะ
สากมาเบิงหมอลำมือแรกจะมาดูขวัญใจเป็นแฟนอ่ะฝนก็ตกเลยจะได้ดูไหมเนี่ย
สวัสดีสุภูสุคนค่ะทักทายกันเข้ามาได้นะคะซันนี่ ส่งต่อกันนะ
โหดนาเฟส31ท่านแล้วสวัสดีค่ะทักทายพี่น้องทาง YouTube ไม่เห็น
พี่น้องพี่น้องเบิ้งเนี่ย เบิ้งหยัง
เบิ่งอีหยังมันว่าเห็น
มันคือปลาเหวอ่ะ
ให้เขาเบิ่งอย่างมันว่าเห็น เออเห็นแล้ว
นี่ไง พี่น้องบัสภาพเต็นท์พี่น้อง
เต็นพัง
เต็นท์ตอนนี้หลังเวทีของนุ่นคือสดๆร้อนๆเบลนฤดลส่งมาให้ค่ะพังแล้ว ล่าสุด นี่ สูดแล้วแม่สูดแล้ว เงินค่าตัวบ่ได้ยังสิมาเต้นยังสิมาห่างอีกโอ้ย วาสนาอีนาแหละ สาเหตุท่านตอนนี้นะคะฝนตกพี่น้องน้องฮีฝนตกแต่ว่า ฉันคิดว่ามันตกทั่วประเทศอะ สวัสดีเออยุงยุงเออ ยุงกัดแขน สวัสดีค่ะ
30 ท่านแล้ว วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่
ทุกคนว่าใครสวยกว่ากันนะคะ
ฉันมาสิยอม ฉันไม่ยอมหรอกวันนี้น่ะอะไร โอ้ยฉันโผล่ออก ห่อนนะสุ ลงรถไปนั่งน้ำไอจีม <laughs> เรายังสตาร์ทรถ ต้องซิลขึ้นละ
โอ้ยหยาดกันซอฉันนะเบิ่ง <laughs> นี่ก็ซอ
อืม
วันนี้ก็ซออีนั่นก็ซอเอาคักๆสู หารูปไว้สูมิจะซอผัวกูแล้วไปเอาเต้นขึ้นแล้ว
เออ ซื้อนี่คือว่าไปแล้ว
สูคือว่าไปนั่งที่รถบันไดกันนั่งที่รถนี่รถไปข้างหน้านี่
อืม
นี่เปิดไฟแดงแมบๆอยู่นี่ อีดังก้าวก็อยู่ข้างคางนี่ เอาเป็นว่าฝนตกนะคะทุกคนวันนี้ถ้าทุกคนจะมาก็ให้ดูไก่เบิ้งข่าวทางหน้าเฟซหนูก็ได้หรือว่าหน้าเฟซ ขวัญใจแฟนๆแฟนเพจเพจขวัญใจแฟนๆก็ได้นะคะ ว่าถ้าพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆน้องฮี่ใกล้ๆร้อยเอ็ดอยากสิมาเบิงเพราะว่าถ้าวันนี้เล่นไม่ได้ก็น่าจะเล่นพรุ่งนี้เพราะว่ามันเป็นงานเจ้าภาพแล้วเนี่ย คือเจ้าภาพเขาจ้างมาแล้วเขามาเก็บบัตรเอาเองค่ะเจ้าภาพจ้างมาแล้วมาเก็บบัตรเอาเองก็เลยแบบว่า เออเราเล่นตอนกลางวันได้จริงๆนะ ก็ต้องรอติดตามขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมช่อง YouTube เหมียว ลักขณาสวัสดีทุกคนนะคะเด้ออุ้ยฟ้าเหลี่ยม
ฟ้าเหลี่ยมปิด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 
ไปแล้วนะคะ
ไม่คือเบย